เอาละครับผม สวัสดีครับผม หลังจากแบบว่า เกมก็ไม่ค่อยทำเกมไปก็ไม่ค่อยมีคนดู แต่ว่าผมเป็นเด็กบ้านนอก ก็เลยออกไปหาอึ่งเมื่อวานฝนตก ออกไปหาอึ่ง แล้วก็เอามาทำเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้คือการเตรียมที่ว่าผมจะต้ม โดยมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็อึ่งนี่คืออึ่งที่ผมไปหากันได้มา ผมไปหาสองคนพี่น้อง ได้มาประมาณสัก3 กิโล ก็ทำกินกัน นี่เอาแค่มาถ่ายให้ดูเฉยๆว่าทำออกมาแล้วประมาณนี้ ถามว่าทำไมไม่ไปถ่ายตอนจับ ผมใช้โทรศัพท์เครื่องเดียว ซึ่งวันที่ผมออกไปจับอึ่งจับต้องจับตอนฝนตกเท่านั้น แล้วฝนตกเมื่อคืนที่ออกไปจับ ฝนตกฝาแรงด้วย ซึ่งถ้าผมเอาโทรศัพท์ออกไปถ่ายรับประกันได้คำเดียวเลยครับว่าโทรศัพท์น่าจะพัง พังแน่นอน นี่ครับเริ่ม ต้มก็คือผมต้มน้ำเปล่าก่อนน้ำเปล่ากับใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไป เนี่ยข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็รอ เนี่ยต้มนี่ผมให้แม่ผมทำนะผม ทำกัน ผมเป็นคนไปหากันมาสองคนพี่น้อง แต่ให้แม่ทำต้มเนี่ยพวกเนี้ย ถามว่าต้มเป็นไหมแต่ผมเป็นคนที่ว่าทำอะไรไม่อร่อยก็เลยต้องให้แม่ทำให้กิน นี่ครับให้แม่ทำอยู่ เครื่องปรุงง่ายๆเลยต้มแบบบ้านๆเลยครับบ้านๆเลยเด็กเนี่ยครับชาวบ้านก็จะต้มประมาณนี้มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วพอต้มไปปั๊บเริ่มเดือดเริ่มอะไร ยังไม่เดือดมากก็เราจะใส่น้ำมะขามเปียก ที่เราคั้นแล้วใส่เข้าไป ง่ายๆครับต้มแบบบ้านนอกจริงๆแบบ มันไม่ต้องอะไรมากอะของป่ามันจะอร่อยอยู่แล้ว แล้วเราก็รอให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดปั๊บ ผมก็จะเริ่มเดี๋ยวคอยดูครับเนี่ยจะให้แม่เอาอึ่งใส่แล้วพอน้ำเดือดนี่มันก็จะเป็นลักษณะนี้ กลิ่นหอมมาก นี่เอาอึ่งใส่เข้าไป ประมาณนี้เอาอึ่งใส่อึ่งใส่ แล้วก็ปิดฝาเลย แล้วเราก็เขาเรียกอะไรอะ ไอ้พริกเผาหอมเผาอะไรเงี้ยเราเตรียมไว้ พอ เราต้มแค่นี้แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงอีกทีหนึ่งข้างนอก มันจะหอมมากแล้วเมื่อเราใส่พริกเผาหอมเผาเข้าไปนะโอ้ลองดูครับ ไม่รู้นะแต่ละสูตรแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน มันทำไงก็ได้ครับของป่าทำอร่อยอยู่แล้วแล้วปีหนึ่งหากินได้แค่ครั้งเดียว ครั้งหนึ่งนี้ฝนตกรอบแรกรอบสองนี้คืออึ่งวิ่งเลยนะครับผม อึ่งกรรเชียงนะครับผมพามันโกงขาขึ้นได้มันวิ่งนะครับ ถ้ารอบแรกเนี่ยฝนตกรอบแรกแล้วเราออกไปหาในอึ่งยังโง่อยู่ <laughs> ยังเดิน ถ้ารอบสองรอบสามออกไปจับนี้รอบสี่ไม่มีแล้ว นี่ปรุงเสร็จแล้ว ถึงเวลาที่จะชิมแล้ว ลองดูกัน อร่อยอยู่นะผมชอบนะโดยส่วนตัวนี้ผมจะใส่พริก ที่พริกเผาหอมเผา ผม ใส่ไปแล้วแต่ตอนนี้หอมมันน้อยครับหอมมีน้อยก็ไม่ค่อยเห็น เอาละ ทีนี้ก็ถึงเวลาชิมแล้วครับผม นานๆที่ปีหน กินไปเถอะครับมีอะไรให้กินกินชั่วโมงนี้ อร่อยมากบอกได้เลยคำเดียวว่าอร่อยมากครับผม ขอบคุณครับที่รับชม